ทำความรู้จักเจโตปณิธิหวานใจคนใหม่ เต้ยจรินทร์พร ดีกรีผู้กำกับฝีมือดี และเป็นอดีตนักกีฬาฮอกกี้ทีมชาติไทย โปรไฟล์เก่งรอบด้าน หลังจากที่นักแสดงสาวเต้ยจรินทร์พร ได้ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกับเจโตปณิธิ ผู้กำกับไฟแรง ดีกรีเป็นอดีตนักกีฬาฮอกกี้ทีมชาติไทย โดยสาวเต้ยบอกว่ารักครั้งนี้เจอกันในกองละครของเคนธีรเดชโดยเธอประทับใจฝ่ายชาย เป็นคนเก่ง อยู่ด้วยแล้วสบายใจ แล้วก็แอบแซวว่ายอมใจโคนันเมืองไทยมีเยอะจริงๆ อุตส่าห์เก็บเงียบไม่บอก แม้แต่คนสนิทมาเป็นปี ทั้งนี้หลายคนอาจสงสัยว่า เจโต แฟนใหม่เต้ยคือใคร วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จัก โดยเจโตมีชื่อจริงว่าปณิธิ นวสมิทวงศ์ จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากประเทศอังกฤษ และไปศึกษาต่อด้าน Interaction Design เนื่องจากสนใจในการออกแบบและงานวิดีโอมาตั้งแต่เด็กๆ ปัจจุบันเจโตเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท แปดแปดแปด Creation และเป็นผู้กำกับ โดยกำกับงานมาแล้วหลายต่อหลายชิ้น ไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณา มิวสิกวิดีโอ รวมถึงละคร นอกจากนี้เจโตยังเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทย โดยเขาและทีมเคยคว้าเหรียญทอง เอเชียนวินเทอร์เกม ณ เมืองซัปโปโรประเทศญี่ปุ่น มาได้เมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยเจโตเผยว่า เริ่มหลงรักการเล่นโรลเลอร์เบลดก่อน แล้วนำไม้ถูพื้นมาลองเล่นเป็นไม้ฮอกกี้ จากนั้นจึงได้ไปลองเล่นไอซ์สเก็ต และฝึกฝนจนได้เป็นนักกีฬาในที่สุด และนอกจากไอซ์ฮอกกี้แล้ว ปัจจุบันเจโตก็ยังสนใจกีฬากอล์ฟ และร่วมลงทุนซื้อขายเสื้อผ้า และอุปกรณ์สำหรับกอล์ฟอีกด้วย งานนี้เรียกว่าโปรไฟล์ดี เก่งรอบด้านจริงๆ ขอขอบคุณ เฟซบุ๊ก คุณเจโต ปณิธิ และแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ